สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านประจำวันที่หก เจ็ดนะครับเจ็ดตุลาคม วันนี้จะพามาดูอะไร ก็มาดูการสร้างอันนี้นะ ประเด็นที่จะคุยวันนี้มีสองเรื่องนะครับ ประเด็นแรกคือเรื่องนี่บันไดนะในการที่จะเป็นโครงสร้างภายนอกแบบเนี้ย บันได เหล็กกับบันไดคอนกรีตไหนเหมาะสมกันนะอ่ะบันไดเหล็กนะครับ มันก็เป็นอย่างนี้นะครับอ่าอันนี้เนี่ยไม่เหมาะสมนะก็คือว่ามันชันเกินไปนะ แล้วก็ขนของขึ้นลำบากนะ เพราะว่าของเนี่ยเป็นพวกต้นไม้หนักๆทั้งนั้นเลย ก็เลยเจ้าของ request ให้เป็นแบบนี้นะเดี๋ยวไปดูของจริงนะครับนั่นประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก็คือพวกไอ้โครงสร้างที่มันอยู่ภายนอกแล้วต้องเป็นเหล็กนี่นะครับ ก็จุดที่เชื่อมต่อกับปูนเนี่ยควรจะเป็นแบบไหนนะอ่าเป็นแบบนี้น่าจะดีกว่านะ เพราะว่าน้ำจะได้ไม่ความชื้นเนี่ยจะได้ไม่เกาะนะ แล้วก็แช่แล้วก็ทำให้เป็นสนิมเราจะเห็นเสาตามปั๊มมันจะเป็นสนิมใช่ไหมเอาละไปดูของจริงกันนะ เดี๋ยวไล่ไปทีละประเด็นนะ ประเด็นแรกเอาบันไดก่อน บันไดเหล็กกับบันไดคอนกรีตมันต่างกันยังไงนะอ่ะมาดูบันไดเหล็กนะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นบันไดคอนกรีตนะอืมมันก็จะแบบว่า เอ่อน้ำหนักมันเยอะนะบันไดคอนกรีต เวลาที่เป็นบันไดคอนกรีตเนี่ยเอ่อมันก็จะต้องมีเอ่อโครงสร้างข้างล่างรองรับน้ำหนักนะครับ อย่างอันนี้ก็มีนะแต่ไม่เยอะเท่าไหร่แค่เอาตัวบันไดเท่านั้นเองนะอ่าอย่างนี้ก็เลยต้องยังมีนะครับ มีการตอกเสาเข็มเนี่ยตรงนี้มีเสาเข็มรับนะเสาเข็มไมโครพลายตรงนู้นก็มีเสาเข็มไมโครพลายนะครับ รับแล้วซ้ำฐานแบบนี้นะแต่ถ้าเป็นบันไดคอนกรีตเนี่ยมันต้องแน่นหนากว่านี้นะเพราะตัวคอนกรีตเนี่ยมันหนักมากนะแค่เช่นหนึ่งคิวบิกเมตรก็เท่ากับแบบประมาณรถปิกอัพสองคันแล้วนะครับดังนั้นต้องพิจารณาตัวน้ำหนักนะของบันไดอย่างอันเนี้ยน้ำหนักของบันไดเนี่ยมันน้อยนะครับมันเป็นเหล็กนะน้ำหนักน้อยนะแล้วก็ถ้าเกิดมันจะมีการทรุดตัวบ้างของฐานเนี่ยมันไม่เป็นไรเพราะเหล็กมันมันมีการยืดหยุ่นได้สูงนะกว่ากว่าปูนนะครับ อันนี้ก็เป็นบันไดเหล็กยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้เป็นบันไดสำเร็จไม่ใช่บันไดหรอกอันนี้คือบันไดสำเร็จรูปนะส่วนตะแกรงนี่ก็คือเป็นตะแกรงที่เขาเป็นฝาร่องน้ำนั่นแหละนะมาดัดแปลงนะเป็น mix and match นะครับมาดูนะครับขึ้นมาอย่างนี้นะถ้าเป็นปูนเนี่ยเอ่อ เหล็กมันอยู่ภายนอกก็มันก็เจอปัญหาสนิมแหละอย่างนี้นะแต่ก็ต้องทาทาสีทาสีกันสนิมนะแล้วก็ทาสีทุกปี นะมันก็จะไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นบันไดคอนกรีตเนี่ยปัญหาคือมันแพงนะเอ่อเวลาสร้างอะไรเงี้ยแพงมาก นะใช้เวลานานมากนะเอ่อเพราะแบบหล่อนั่นนู่นนี่โอ้ฐานรากนะเยอะแยะเลยแต่ถ้าเป็นบันไดเหล็กมันก็ง่ายแบบนี้นะส่วนไปดูโครงข้างบนนะ โครงข้างบนเนี่ยไปดูนิดนึง เอ่อตรงนี้เนี่ยก็ จุดที่เชื่อมต่อนะอ่าอย่างตรงนี้ เอ่อเป็นจุดที่เชื่อมต่อระหว่าง โครงสร้างที่เป็น คอนกรีตกับเหล็กนะ อ่าส่วนใหญ่เขาก็จะต้องเป็นเหล็กเพลทแบบนี้นะอันนี้แล้วก็เป็นเหล็กหัวเสาเลยอันนี้มันก็มีความแข็งแรงพอแล้วเอาเพลทมาวางให้ได้ระดับแล้วก็เชื่อมต่อได้นะครับแต่อันนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องดูนะถ้าเกิดเอาตรงเนี้ยเพลทมาอยู่นี่เลยนะครับก็เวลาน้ำแช่หรือความชื้นหรือฝนตกมันก็จะขังนิดหน่อยแล้วมันก็จะเป็นสนิมได้ง่ายนะครับทีนี้อันนี้ก็เป็นไอเดียที่ดีนะเป็นไอเดียของเจ้าของเขาด้วยนะว่าเฮ้ยยกให้มันสูงขึ้นอย่างที่เราเห็นเสาตามปั๊มเนาะแบบที่ยกสูงกับไม่สูงนะไอ้ยกสูงเนี่ยเอ่อยกสูงไปว่าเดี๋ยวตรงนี้ไม่ใช่แบบนี้นะเดี๋ยวเราจะหล่อนะหล่อคอนกรีตเข้ามาคลุมตรงนี้นะมันจะกลายเป็นเหมือน เหมือนในรูปนี่แหละนะครับว่า มันก็จะเป็นแบบว่าเดี๋ยวให้ดูรูปนะครับ เอ่อ อ่านี่แหละครับ นี่เห็นไหมครับมันจะเป็นแบบนี้ นะครับมันจะลอยขึ้นมานะอันนี้เราตั้งไว้ประมาณ ยี่สิบเซนนะน้ำมาก็ไม่ถึงนะครับอ่ะอันนี้จุดเชื่อมต่อนะระหว่างโครงสร้างเหล็ก กับโครงสร้างที่เป็น คอนกรีตเนี่ยก็จะต้องวางจุดเชื่อมต่อให้ดีนะครับทีนี้มาดูเหล็กนะเหล็กตรงนี้นะก็การดีไซน์นะก็ให้ขนาดเหล็กที่เหมาะสมก็ทำให้มันดูสวยนะอย่างเนี้ยสี่คูณสี่นิ้วนะขึ้นไปตรงอาเสเนี่ยก็เป็นสองคูณสี่นะส่วนตรงนี้เล็กลงมานิดนึงนะก็เป็นสองคูณหนึ่งนิ้วไอ้สามสามนิ้วสามนิ้วสามคูณนิ้วครึ่งส่วนอันที่เป็น ระแนงนะระแนงเนี่ยเราใช้เหล็กเล็กลงมา นี่ สองคูณหนึ่งนิ้วนะครับซึ่งทำให้เอ่อ มันดูสวยแต่ถ้าใช้เหล็กไซส์เดียวกันหมดเนี่ยดูไม่สวยนะอย่างเงี้ยเอ่อเราก็แบ่งไซส์ให้มันลดลงมานะเป็นไปถึงแปนะแปโครงหลังคาเมื่อสักครู่นี้ที่เราดูในภาพนะอ่ามันก็จะเป็น อ่าแบบนี้นะกำลังทำอยู่เลยนะครับก็ให้มันเสมอกัน แบบเสมอก็ได้หรือแบบ turn บนแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่ามองไม่เห็นเนาะ เสมอเสมอของเราเอาเสมอนะว่าเขาจะเอา ผ้าใบหรือว่าอะไรก็ตามที่มันท้องเรียบมาใส่นะครับก็ต้องให้มันเสมอกันนะครับอ่าประเด็น ที่สองนะก็คือเรื่องของอันนี้จบไปแล้ว อ่าวางอย่างนี้เดี๋ยวเราหล่อทับนะแล้วเรื่องการระบายน้ำก็ มีร่องน้ำอย่างนี้นะแต่ว่ามีประเด็นปัญหาว่าตรงนี้เอาไงดีนะก็เจ้าของยังลังเลอยู่ว่าจะปล่อยอย่างนี้เลย นะหรือว่าปูกระเบื้องดีอ่ามีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับส่วนตรงนี้เราทำไปแล้วคือว่าเป็น คอนกรีตสำหรับเทบนดาดฟ้ากันซึมนะครับส่วนตรงนี้ก็เดี๋ยวเราทากันซึมนะถ้าปูกระเบื้องก็ก็ดีไปอย่างนะมันจะปรับระดับได้ง่าย นะครับให้มันเทไปไหนก็ได้แต่ถ้าเป็นคอนกรีตหรือเป็นปูนเนี่ยมันก็ ปรับระดับได้ยากนะมันมีการยุบตัวนั่นนู่นนี่นะเป็นหลุมเป็นบ่อได้ นะครับถ้าปูกระเบื้องปุ๊บจบเลยนะครับอันถัดมาคือเรื่องของการดีไซน์ขนาดไซส์เหล็กเนาะขนาดไซส์เหล็กเนี่ยเช่นต้องให้มันดูสวยงามนะถ้าแบบไซส์เดียวกันอาจจะดูไม่สวยนะเป็นเทอะทะอันนี้ก็ดีไซน์ลดขนาดมานะสี่คูณสี่ สี่คูณสอง สามคูณนิ้วครึ่งแล้วก็สุดท้ายเล็กๆอ่ะ ข้างบนนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เขามาวางเฉยๆแต่ว่าตัวที่จะเป็นตัวที่เอ่อแปรนะ แต่ว่าเป็นแปรที่อยู่ข้างล่างเลยนะอันนั้นนะ นี่นะครับอันนี้นะ กำลังทำอยู่นะเอ่อสองคูณหนึ่งนิ้วนะครับก็จะดูสวยนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเจ้าของเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการที่จะเป็นวางหลังคาอะไรนะก็คือโปร่งๆนี้เลยเอาพวกสแลนสแลนอย่างนี้นะครับเป็นให้แดดมันรำไรแล้วอาจจะเป็นผ้าพลาสติกนะใสๆอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับซึ่งก็ไม่ต้องการน้ำหนักอะไรมากอันนี้ก็ โดยทั่วไปก็ หนึ่งจุดแปด มิลสองมิล สองจุดสาม มิลก็ได้หมดนะแต่ถ้าเป็นหลังคาที่รับน้ำหนักอย่างพวกนี้นะ อย่างเงี้ยต้อง สามจุดสอง มิล มิลลิเมตรนะเป็นต้นไปนะครับก็ดูว่าขนาด น้ำหลังขนาดของน้ำหนักเนี่ยหรือหลังคาเนี่ยเป็นแบบไหนนะก็จะมาดีไซน์เหล็กนะครับอย่างอันนี้ก็ไม่ได้ใส่เหล็กหนาเกินความจำเป็นนะครับก็เอาความเหมาะสมเนาะไม่ไม่ไม่บางมากจนเกินไปเพราะว่าบางบางมากปุ๊บเชื่อมยากอีกนะบางบางบางอ่ะเชื่อมแล้วเป็นรูเป็นรูนะครับก็ไม่ดีนะครับเอาละอันนี้ก็พามาดูความคืบหน้านะครับก็เดี๋ยวก็ใกล้เสร็จแล้วนะข้างบนพอข้างบนเสร็จก็เราก็จะไล่งาน finishing นะครับอ่ะถ้างั้นคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ